พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญอันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง
สิ่งที่ดีมองดูเข้าใจ ที่ถูกนั้นให้เรายึดไว้ แบ่งแยกดีและเลวไม่จำเป็นหลงตามโลกที่เพี้ยนไป สิ่งบิดเบือนเข้าใจเสียไหม อย่าลังเลหมดความเลื่อมใส อยู่ในทางที่ดี ตามหลักคำสอนสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ ทะลุมิติมายา ตอนที่ หกสิบสอง สังขาร ตอนที่สอง
หืม ท่านเอาอะไรให้เข็มทองกิน บอกมาเดี๋ยวนี้นะ
ใจเย็นๆกัน เข็มทองคงไม่เป็นอะไรหรอก ดูสิ ยังหายใจอยู่เลย
หืม <laughs> เจ้านี่รักเจ้าเข็มทองยิ่งกว่าข้าซะอีกนะเนี่ย เป็นห่วงกันเหลือเกิน ข้าแค่ผสมยาสลบเหมือดเข้าไปในเค้กเท่านั้นแหละ เจ้าเข็มทองเลยหลับเหมือนสลบอยู่นี่ไง
แล้วท่านให้เข็มทองหลับทำไมขอรับ ต้องมีจุดประสงค์อะไรแน่ๆ
ฉลาดมาก ข้ากำลังจะสอนให้รู้จักสังขารสามยังไงล่ะ
สังขารสาม
สังขารสาม
สังขารสามมีกายสังขาร วจีสังขาร จิตตสังขาร กายสังขาร ปรุงแต่งกาย มีลมหายใจเข้า ลมหายใจออก เป็นเครื่องปรุงแต่งกาย กายจะดำรงอยู่ได้ ก็เพราะมีลมหายใจเข้า ออก ไม่มีหยุด เพราะถ้าหยุดหายใจเมื่อไหร่ กายก็ดำรงอยู่ไม่ได้ มีชีวิตอยู่ไม่ได้
งั้นแปลว่า ตอนนี้เข็มทองก็ยังมีกายสังขาร มีลมหายใจเข้าออกอยู่ ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่แล้ว
อ๋อ
หืม
เข็มทองขยับตัวได้แล้ว
ฮะ
ดูสิดูสิ
ฮะ
มะละกอกล้วยส้มเอามันไปทิ้งเอามันไป ทิ้งเอามันไปทิ้งไม่เอาข้าไม่ไปหิวข้าวจะนอนแล้ว
เข็มทองพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยแฮะ
รู้เรื่องก็แปลกแล้วละเมอไม่เป็นภาษาขนาดเนี้ย
เข็มทองเป็นอะไรไปเจ้าคะ
<laughs> เจ้าเข็มทองไม่มีวจีสังขารเลยพูดจาไร้ความตรึกตรองเหมือนคนที่เพ้อคลั่งไงล่ะ
เอ๋วจีสังขารเป็นยังไงหรอเจ้าคะ
วจีสังขารก็คือการปรุงแต่งวาจาได้แก่ความตรึกความตรองทุกคนเวลาพูดล้วนออกมาจากใจที่มีความตรึกความตรองอยู่ก่อนแล้วถึงพูดออกมาทางวาจาแต่ถ้าไม่มีความตรึกความตรองก่อนพูดก็จะเหมือนเจ้าเข็มทองเมื่อกี้นี้ที่พูดไม่เป็นภาษาเหมือนคนละเมอเพ้อคลั่งไงล่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อย่าง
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 นี้
นี้นี่
นี้
นี่เ
เอง
นี่เอง
อง
สุดท้ายก็คือจิตตสังขารปรุงแต่งจิตมีสัญญาความจำได้หมายรู้เช่นจำรูปจำเสียงจำกลิ่นจำรสจำสัมผัสจำเรื่องราวต่างๆและมีเวทนาความรู้เป็นสุขเป็นทุกข์หรือเป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขสัญญาเวทนานี่แหละเป็นเครื่องปรุงจิตคือปรุงจิตใจให้คิดไปต่างๆถ้าหากว่าไม่มีสองอย่างนี้ก็คิดอะไรไม่ได้หรอก
แปลว่าคนที่ไม่มีความทรงจำหรือคนที่ร่างกายไร้ความรู้สึกก็จะไม่มีจิตสังขารใช่ไหมขอรับ
ใช่แล้วจะลองทดสอบดูก็ได้ลองจักกะจี้เจ้าเข็มทองดูสิ
เอ๊ะ
เอ๋
ฮะ นี่แน่นี่แน่
นี่แน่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 
จิ้มจิ้มจิ้ม
นี่แน่นี่แน่นี่แน่จักรจี้ไหมจักรจี้ไหม
นี่แน่นี่แน่ จักรจี้ไหม
ไหมล่ะ
นี่
นี่นี่
โอ้ยจักรจี้จนเมื่อยแล้วเข็มทองไม่เห็นกระดิกตัวสักนิดเลยนี่หลับหรือกลายเป็นรูปปั้นไปแล้วกันแน่
นั่นสิร่างกายยังมีความรู้สึกอยู่ไหมเนี่ย
<laughs> ทำยังไงเจ้าเข็มทองก็ไม่รู้สึกหรอก
ท่านทำอะไรเข็มทองอีกแล้วเนี่ย
หืม อืม
ก็แค่ผสมว่านยาชาให้กินนิดหน่อยเองไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวยาหมดฤทธิ์ก็ฟื้นขึ้นมาเหมือนเดิมแล้ว
เฮ้ยท่านนี่เห็นเข็มทองเป็นหนูทดลองหรือไงกัน
จากการทดลองเมื่อกี้นี้ไหนบอกสิว่าเกี่ยวข้องกับจิตตสังขารการปรุงแต่งจิตยังไง
เออ
เออ
ถ้าตอบไม่ได้อย่าหวังเลยว่าจะได้ออกไปจากห้องนี้แล้วข้าก็จะจับพวกเจ้ามาเป็นส่วนผสมลงในหม้อปรุงยาของข้าให้หมด
เจ้าปันเจ้าฉลาดกว่าข้าตอบได้อยู่แล้วจริงไหม
แหมรีบโบยมาให้ข้าเลยนะศิลาอ่ะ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 เห็นแก่ความหล่อของข้าข้าตอบให้ก็ได้
เกี่ยวอะไรกับความหล่อเนี่ยเฮ้ย
เอารีบตอบมาอย่าชักช้า
จิตตสังขารการปรุงแต่งจิตต้องอาศัยสัญญากับเวทนาจิตถึงจะเกิดการปรุงแต่งขึ้นมาได้แต่เข็มทองนอนสลบไม่รู้สึกตัวเลยแล้วยังกินว่านยาชาเข้าไปจนทำให้ร่างกายชาไร้ความรู้สึกไปอีกเท่ากับว่าความรู้สึกทางกายก็ดับหายไปด้วยพอกายไม่รู้สึกคันหรือจักจี้อะไรความจำได้ว่าใครมาจักจี้ร่างกายก็ไม่มีไปด้วยใครจะทำอะไรที่ร่างกายส่วนไหนเข็มทองจำไม่ได้และไม่รู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์หรือเป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขการปรุงแต่งของจิตก็เลยไม่เกิดขึ้นไงล่ะ
เจ้าปันเก่งจริงๆเย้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 
เจ้าปันเก่งจริงๆเย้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 
ฮะ
แน่นอนอยู่แล้วก็คนมันหล่ออ่ะ
เก่งมากพวกเจ้าเข้าใจสังขารสามแล้วนอกจากกายสังขารวจีสังขารจิตตสังขารที่ข้าอธิบายไปแล้วยังมีการปรุงแต่งของกายเองของวาจาเองและของจิตเองแยกย่อยลงไปอีกนะ
อ่ายังมีอีกเหรอเนี่ย
ใช่แล้วยังมีอาการปรุงแต่งของกายซึ่งเป็นไปเองต่างๆอย่างเส้นผมก็มียาวขึ้นเรื่อยๆได้เส้นขนก็มีการตั้งอยู่มีหลุดแล้วงอกขึ้นมาใหม่ได้อวัยวะภายในเช่นปอดก็ปฏิบัติหน้าที่ในการหายใจเข้าหายใจออกอยู่ตลอดเวลาไม่มีหยุด
หาจริงด้วยปรุงแต่งกายอยู่ตลอดเวลาเลย
การปรุงแต่งวาจา ก็มีการพูดกันอยู่ทุกวันไม่ว่าจะพูดเรื่องที่ควรพูดหรือไม่ควรพูดก็ตามการปรุงแต่งจิตก็มีการคิดนึกกันไปต่างๆอยู่ตลอดเวลา
แล้วเมื่อไหร่ถึงจะหยุดปรุงแต่งได้ล่ะขอรับท่านสังขาร
ไม่มีทางหยุดปรุงแต่งได้หรอกมีแต่คนตายแล้วเท่านั้นถึงหยุดปรุงแต่งกายวาจาใจได้
อ่า อ่า นี่ข้าหลับไปเหรอเมื่อกี้คุยอะไรกันทำอะไรกันเหรอข้าจำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ช่างเถอะแขกสำคัญทั้งสามเสร็จสิ้นภารกิจในด่านของข้าแล้วได้เวลาส่งต่อไปด่านต่อไป
แล้วจะส่งไปยังไงล่ะเจ้าคะ
ก็เรียกลิฟต์มารับเหมือนที่เคยสิอย่าบอกนะว่าเจ้าลืมลิฟต์ที่เราช่วยกันประดิษฐ์ไปแล้ว
อ่านั่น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 นึกออกแล้วเจ้าค่ะคือว่า ลิฟต์นั่น ถูกพายุทรายพัดหายไปหลังออกมาจากด่านเวทนานะเจ้าค่ะนายหญิง
เอ้ยว่าไงนะลิฟต์หายไปแล้วกว่าจะประดิษฐ์ขึ้นมาได้ไม่ใช่ง่ายๆนะทำไมไม่ดูแลให้ดีๆฮะเจ้าเข็มทอง
ข้าผิดไปแล้วข้าก็เกือบถูกพัดหายไปกับพายุทรายเหมือนกันเจ้าค่ะ
เฮ้ยไม่ได้เรื่องเลยแต่เอ๊ะจริงสิข้าก็มีวงล้อปฏิจจสมุปบาทอยู่เหมือนกันนี่นาอยู่ไหนนะอยู่ไหน ตรงนี้ก็ไม่มีตรงนี้ล่ะไม่มีอยู่ไหนนะอะเจอแล้ว อืม ฮ่า
เอ้ยลม
ลม อะไร ประตูมิติสู่ด่านต่อไปยังไงล่ะ อะท่านอวิชชามารับเองเลยเหรอเจ้าคะร้อยวันพันปีไม่เคยออกมาเลยแท้ๆโชคดีของข้าจริงๆที่ได้เห็นหน้าท่านอวิชชาอีกครั้ง
อืม
เฮ้ย เฮ้ย
อืม
เฮ้ยจะจับข้าไปไหน
<laughs> ไปสู่ดินแดนแห่งความไม่รู้กันเถอะนะ <laughs>
แล้วแล้วเพื่อนเพื่อนของข้าล่ะไม่พาไปด้วยหรอ
เจ้าดูฉลาดที่สุดข้าชอบมากับข้าเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้
เจ้าปานฮึบฮึบ
ยช่วยข้าด้วย
เฮ้ยจะเอาเพื่อนข้าไปไหนเอ้ยอย่าเอาเพื่อนข้าไปนะเฮ้ยเจ้าปานฮึบ
หาศิลาก็โดนจับไปด้วยแล้วข้าล่ะทิ้งข้าไว้ที่นี่แบบนี้เหรอ
ท่านอวิชชาเลือกแล้วในเมื่อเจ้าไม่ได้ถูกเลือกก็อยู่ที่นี่เป็นผู้ช่วยของข้าไปเลยดีกว่า
ฮะ ไม่นะข้าต้องช่วยเพื่อนๆของข้าเข็มทองทางเดียวที่จะช่วยศิลากับเจ้าปันออกมาได้คือต้องมีลิฟต์ไปรับออกมาเท่านั้นใช่ไหม
เท่าที่รู้ก็มีวิธีเดียวนะ
ถ้างั้นก็ถึงเวลาใช้ฝีมือการประดิษฐ์ที่ข้าถนัดอีกครั้งแล้วล่ะเข็มทองเรามาช่วยกันสร้างลิฟต์ตัวใหม่กันเถอะ
เจ้าปันและศิลาถูกอวิชชาจับตัวไปซะแล้วกันจะประดิษฐ์ลิฟต์ตัวใหม่เพื่อช่วยเหลือเพื่อนได้สำเร็จหรือไม่โปรดติดตามในตอนต่อไป